ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好
อาจารย์ออสการ์เป็นอาจารย์มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อยากจะลองกลับไปเป็นนักศึกษาดูไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะผมจะได้เข้าใจนักศึกษามากขึ้นนะครับ
First step ขั้นแรกเลยค่ะ จะต้องไปหาชุดนักศึกษาใส่ก่อนค่ะ Next ต่อไปนี่เลยค่ะ dormitory หอพักค่ะ dormitory หอพัก
宿舍หอพัก ว้าว宿舍好漂亮หอพักสวยมาก
The dormitory atmosphere made me feel cozy like being home. บรรยากาศของหอพักนะคะ ดูอบอุ่นทำให้รู้สึกเหมือนกับอยู่ที่บ้านเลยค่ะ The dormitory atmosphere made me feel cozy like being home.
宿舍的氛围让我感觉很舒适，像是在家里一样。บรรยากาศดูอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยครับ宿舍的氛围让我感觉很舒适，像是在家里一样。
นี่ท่าทางจะชอบชีวิตนักศึกษานะคะเนี่ยคราวหน้านะคะ จัดให้อีกเอาไหมคะ
ชอบครับฟินมาก
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี